อ๋อ อันนี้นี่นี่หน้าที่ของแม่หลวงเนอะ ดูนี่อย่างเนี้ย
หลังจากจุดธูปแล้วก็ต้องมาขนโต๊ะไง จุดธูปเพื่อลูกบ้านละแล้วก็มาขนโต๊ะขนเก้าอี้
ฮะ เออ ดู เฟิงแต่แตะเอานั่งฮั่น เฝ้าเอาเฝ้าครัวครัวจะปิว ถ้าครัวหล่นจะหลังหล่นนี่เป็นโต้นะแม่หลวงเนอะ
เอออาจจะไปจะไปอุ่นนะ เสร็จไหมจะไป
ไปละไปละไปละ อ้าว
มาแหงมาแหง
นอกจากจะโคนครัวละต้องโบกรถแหมอ้าว
มา เลยมาเลย
โบกรถเข้าไป ถอยมา
มาแหงมาแหงได้ทางบนได้ มาเลย
อ้าวแม่หลวง ยกต่อ เออฮะยกเข้าไปยกเข้าไปฮะ หน้าเริ่มเหนื่อยละเริ่ม
คนเต็ม
เริ่มเหนื่อยละ
มันจะเริ่มเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มันจะเริ่มเหนื่อยจริงเออ
เอา ยกเลยยก
น้ารีบตีนมันสักกำ
ยกเลยเออถูกต้อง เอา อ่ะ
อุ้ย วางหัว ขี่รถยำมาฮะล่ะ เรียบร้อย
เรียบ เอา
เข้าข้างใน เยี่ยม
อยู่ในห้องฮะหน้าที่ไม่หลงบ้าน
สมัยหน้าโปรดเลือกแม่หลวงนีเป็นนายกรัฐมนตรี
<laughs>